ส่วนตัวต่อมานั้นเป็นเรื่องของภาษีซื้อต้องห้าม นะคะ ภาษีซื้อต้องห้ามหลายคนบอกว่ามันแปลว่าอะไร นะคะ ก็คือ เกิดภาษีซื้อแล้ว แต่ ไม่สามารถเอามาใช้ ใช้ประโยชน์ได้ นะคะ เป็นลักษณะนะคะ ที่เอามาหักออกจากภาษีขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยเป็นยังไงเรามาดูนะคะ ก็คือ คล้ายๆกับ เราไม่มีเอกสารหลักฐาน หรือเรามีแต่มันเป็นของปลอม คือคนที่ออกให้เราเป็นคนที่ไม่มีสิทธิ์ออก นะคะ หรือข้อความมีการขีดค่านะคะในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า ไม่สามารถนะคะเอาไปใช้เป็นหลักฐานได้ จึงเรียกว่าภาษีซื้อต้องห้ามค่ะ เห็นไหมคะ และถ้านักศึกษานะคะเคยเรียนในส่วนของนะคะค่ารับรองในบัญชีเบื้องต้น นักศึกษาก็จะนะคะเคยตั้งคำถามถามว่าอาจารย์ขาทำไมค่ารับรองเขาให้มาห้าร้อยบาทมีภาษีมูลค่าเพิ่มสามสิบห้าบาททำไมเราไม่ลงเป็น สินค้าห้าร้อย แล้วก็ซื้อ ภาษีซื้ออีกสามสิบห้าบาทล่ะคะ นี่ค่ะคือคำตอบค่ะ ว่าเนื่องจากนะคะเป็นนะคะ ประกาศของนะคะกรมสรรพากรเองว่าในส่วนของนะคะค่ารับรองนะคะ หรือ ในส่วนของ บริการในทำนองเดียวกันเนี่ย เขาห้ามนะคะให้เอาภาษีซื้อมาขอหักลบออกจากภาษีขาย เขาถือเป็นภาษีซื้อต้องห้ามเพราะฉะนั้นเวลาที่นักศึกษาลงรายการนักศึกษาก็จะลงไว้นะคะเป็นค่าบริการหรือสินค้าที่เอาไปเป็น ให้กับลูกค้านะคะที่เป็นค่า entertain ค่ารับรองนะคะ ห้าร้อยสามสิบห้าบาทเลยเราจะไม่มานั่งแยกนะคะว่าเป็นค่ารับรองห้าร้อยภาษีซื้อสามสิบห้าไม่ใช่นะคะ นอกจากนั้นนะคะนี่ค่ะที่เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะคะว่าเป็นนะคะออกโดยผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ออกนะก็ถือว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็เราต้องดูค่ะว่าเรื่องของรถยนต์นั่งที่มีที่นั่งไม่เกินสิบที่นั่งตัวนี้จะพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะคะ เราจะ ไม่เอามา หักลบ นะคะหรือขอคืน นักศึกษานะคะถ้านักศึกษาเคย ไปดูในส่วนของข้อหารือต่างๆนักศึกษานะคะก็จะเจอนะคะภาษีซื้อต้องห้ามในส่วนรถเก๋งพวกนี้แหละค่ะ ซึ่งนะคะ นอกจากจะเอาภาษีซื้อไปหักลบนะคะกับภาษีขายไม่ได้แล้วถ้าเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์อื่นนะยังเอาไปหักภาษีขายได้นะคะ ก็คือขอคืนได้ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นั่งเนี่ยไม่ได้เลยค่ะรวมทั้งนะคะการเติมน้ำมันนะคะที่ใช้กับรถรถยนต์ตัวนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นรถกระบะนะคะ ได้ค่ะ เพราะว่าเขาถือว่าใช้ในการประกอบกิจการนะคะบางคนบอกอ้าวแล้วรถเก๋งไม่ใช่ประกอบกิจการเหรอคือมันก็ใช้ในการประกอบกิจการแต่บางครั้งมันเอาไปใช้ ในทางอื่นด้วย ซึ่งนะคะเป็นการยากนะคะที่จะแสดงหลักฐานนะคะ ส่วนภาษีซื้อส่วนที่เฉลี่ย ตัวนี้นะคะ ก็หมายความว่า เวลานักศึกษาเนี่ย ขายสินค้าสองตัวเช่นนักศึกษาบอกว่า ชั้นล่าง ขายพวกอาหารสด ชั้นบนขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นอาหารสดเนี่ย จะไม่มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ต้องมีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มแต่เวลาที่ลูกค้ามาชำระเงินจะใช้เครื่อง บันทึกการเก็บเงินนะคะณจุดเดียวกัน ซึ่งเครื่องบันทึกการเก็บเงินเนี่ยเวลาเราซื้อมามันมีแวต แต่เราใช้นะคะ ในกิจการสองลักษณะคือ ไม่มีแวตเรียกว่า non แวต กับกิจการที่มีการคิดภาษีเรียกว่าแวต นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้เราก็เลยต้องทำการเฉลี่ยค่ะ นะคะ โดยเราเฉลี่ย มันมีหลักเกณฑ์นะเฉลี่ยจากรายได้เฉลี่ยจากนะคะ มีหลักเกณฑ์เยอะแล้วไว้เราเรียนนะคะในส่วนของ เอ่อการบัญชีภาษีอากรอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะนะคะ ทำการเฉลี่ยเช่นในส่วนของกิจการที่เป็น แวต นะคะ มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ non แวต เนี่ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขที่ได้รับการยกเว้นอีกก็คือไม่ต้องเฉลี่ยเลย ทุกอย่างเราก็นะคะให้คิดเป็นของกิจการ แวต ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นแสดงว่าภาษีนะคะของเครื่องบันทึกการเก็บเงินสมมุติว่ามีร้อยบาทก็จะเป็นของกิจการ non แวต ห้าสิบบาท และก็จะเป็นกิจการของที่เป็น แวต ห้าสิบบาทก็คือไปหักลบกับภาษีขายได้แค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีรายการ ที่ ไม่ถูกต้องหรือมีการแก้ไข ก็จะ เป็นรายการที่ถือว่าเป็นภาษีซื้อต้องห้ามเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักศึกษาสังเกตนะถ้าคุณพิมพ์ชื่อผิดแล้วคุณขีดค่าและเซ็นชื่อกำกับเหมือนกับที่เราเคยทำใน ตอนเรียนลงรายการบัญชี อันนั้นน่ะเรายังยอมรับได้นะคะแต่ในส่วนของใบกำกับภาษีนั้นนะคะ ห้ามเลยค่ะนะคะ ในส่วนของภาษีซื้อนะคะของรถยนต์นะคะที่มีการดัดแปลงนะคะแล้วภายในสามปีเนี่ยมีการโอนขายนะคะตัวนี้นะคะภาษีซื้อตัวนั้นนะคะก็ถือเป็นภาษีซื้อต้องห้ามค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเรามีการจัดทำด้วยระบบนะคะคอมพิวเตอร์ก็จะต้องจัดทำทั้งระบบนะคะไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งเอามาเขียนส่วนหนึ่งก็พิมพ์ออกมาจากคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นนะคะถ้า คุณนะคะเขียนบ้างพิมพ์บ้าง ใบตัวนั้นนะคะใบกำกับภาษีนั้นก็คือภาษีซื้อต้องห้ามค่ะ นะส่วนเรื่องของการเฉลี่ยนั้นนะคะอย่างที่ครูบอกอะนะคะว่าเราจะเรียนกันนะคะในส่วนของ การบัญชีภาษีอีกทีหนึ่งซึ่งนะคะหลักเกณฑ์การเฉลี่ยมันก็จะมีนะคะเป็น แวต non แวต นะคะเป็นอาคารที่สร้างมาแล้วก็ใช้กับกิจการนะคะสอง สอง สองลักษณะนะคะก็จะต้องมีขั้นตอนนะคะในการเฉลี่ยนะคะ ซึ่งหลักง่ายๆที่ตอนนี้ที่ครูอยากให้นักศึกษารับทราบก็คือถ้าเมื่อไหร่กิจการ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นกิจการ แวต มีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ non แวต มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเราไม่ต้องเฉลี่ยเลยค่ะแต่ในทำนองเดียวกันนะคะถ้ากิจการที่เป็น non แวต นะมีรายได้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกิจการ แวต มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นส่วนน้อยนั่นก็คือเราก็จะไม่มีการนะคะเอาภาษีซื้อไปขอคืนกับภาษีขายเลยเพราะว่ามันเป็นของ non แวต นะคะทั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนะคะแล้วเราก็นะคะ จะเรียนกันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของ หลักสูตรนะคะ การบัญชีภาษีอากรนะ ในขณะเดียวกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะ ปัจจุบันการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ก็จะต้องมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บภาษีนะคะอีคอมเมิร์ซ ของกรมสรรพากรเนี่ยเขาก็จะเก็บนะคะจากสินค้าที่ขายในประเทศไทยกับสินค้าที่มีการนะคะส่งเข้ามาขายนะคะจากต่างประเทศนะ แล้วก็มีการนะคะใช้ e-receipt กับ e-tax invoice นะคะแทนการใช้กระดาษ นั่นก็คือใช้ระบบนะคะ ดิจิทัลนะคะ นะก็คือจะไม่มีการปริ้นกระดาษออกมา ซึ่งนะคะการจัดทำใบกำกับภาษีและจุดความรับผิดก็ยังคงนะคะ ใช้หลักเกณฑ์เดิม นะคะแต่ก็ต้องมีการ ตรวจนะคะความถูกต้องและที่มาของข้อมูลด้วยก็จะมีระบบนะคะเขาเรียกว่ากุญแจสาธารณะนะคะ พี เค ไอ นะคะเข้ามาเป็น ตัวตรวจโดยก็จะมีรหัสข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันจะเห็นได้ว่านะคะ การจัดทำการส่งมอบและการเก็บรักษานะคะเกี่ยวกับ เอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ น่าเชื่อถือนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ เป็นการใช้ระบบ คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็มีการลงลายมือชื่อนะคะระบบดิจิตอลนะคะที่เป็นรูปภาพที่ ตอนครูเปิดนะคะเริ่มต้นเลยนะคะก็ใช้ระบบแล้วก็ปริ้นออกมาก็คือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนักศึกษานะคะเรียนจบแล้วเนี่ยนักศึกษานะคะก็ ลองตอบคำถามตัวนี้หน่อยสิคะ บริษัทกเป็นบริษัทจำกัด ซึ่งตั้งขึ้นในประเทศไทย มีการใช้บริการ ในประเทศไทยจากผู้ประกอบการ ต่างประเทศ ในเดือนสิงหาคม และชำระค่าบริการ ไปให้ผู้ประกอบการต่างประเทศในเดือนกันยายน โดยบริษัทก ได้ส่งเงิน ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มตามแบบภพสามสิบหก ภายในวันที่สิบห้าของเดือนตุลาคม อยากทราบว่าบริษัทก ควรถือภาษีซื้อเป็นของเดือนใด เพราะเหตุใด เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องดูจุด tax point นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็ตอบถูกนะคะ นั่นก็หมายความว่าการจ้างบริการที่ทำในต่างประเทศและใช้บริการนั้นในราชอาณาจักร ความรับผิดจะเกิดขึ้นเมื่อชำระค่าบริการทั้งหมดหรือบางส่วน เพราะฉะนั้นนะคะ บริษัทก ควรถือเป็นภาษีซื้อนะคะ ของเดือนกันยาค่ะ นะคะ เพราะความรับผิดนั้นมันเกิดขึ้นในเดือนกันยานะคะ โอเคนะคะเมื่อนักศึกษาเรียนจบแล้วนะคะนักศึกษาก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีนะคะแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของจุด tax point ค่ะ ว่า ในกรณีที่มีการนะคะเกิดกิจกรรมต่างๆจุด tax point จะ มี การเกิดขึ้นณจุดใดหรือมีการได้รับการยกเว้นหรือจะเอาไปหักนะคะกับภาษีซื้อไม่ได้นะนักศึกษาทำนะคะลงในหนังสือ นะคะ